ไหนถ่ายอ่ะลูกค้าอ่ะ
กระเจ้าตั้งกล้องลูกค้าก็งงเนาะว่าเสร็จบ่เสร็จ
อ้าว
แม่รับถ่ายรูปหน่อยลูกค้า
อันนี้ค่ะ ถ่ายถ่ายถ่ายรูปลูกค้า วี ไอ พี ให้หน่อย <laughs> ทีนี้ช่างภาพเอาเอสแก้วหนึ่ง
แม่เป็นพรีเซนเตอร์หน่อย
นี่ไงหันเนี่ยอ่ะ
เอ็ดนะคะ
อ่าเดี๋ยวขับรถกลับบ้านไม่ถึง
ค
<laughs>
เอาเอสแก้วหนึ่ง
รับแม่มองกล้อง
เอาแบบ perfect shot ด้วยจ้า <laughs>
โอ้ยอันนี้อร่อยแม่
ถ้าจบร้อน steam อันนี้เสร็จแล้วก็เหลือแค่ล้างเครื่องแค่นั้นแหละค่ะ ก็เรียบร้อย
ไปนวดอะเหรอ
พยายามอย่าบดไว้เยอะนะคะ เอาแค่พอใช้
ไม่ใช่
ยิ่ง
ผลิตอะไรนะ
บดใหม่
ตาราง
อัดใหม่ คือหอมมาก แต่ถ้าแบบบางคนบอกอุ๊ยวันนี้ฉันขายได้วันละสิบแก้วเช้ามาบดทิ้งเลยสิบแก้วขี้เกียจบดบ่อย
นวด
นั่นคือ
อ๋อนั้นนวด
ถ้าไปครึ่งวันแล้วคือไม่หอมแล้วนะคะกลิ่นระเหยออกไปหมดแล้ว
ที่ ลาดลีนั่นแหละ นั้นกูว่าจ้องจะไปอยู่ตอนนี้กูดีขึ้นแล้วไง
กลัวนกน้อยไหมล่ะคือนวดแล้วมันหาย ไม่ต้องไปไกลฮะ
รู้เรื่อง
อย่าลืมเอานี้ออกมาเทมั้งนะคะ
เราไปซื้อมากินกระป๋องนะ
แก้วนี้เลยค่ะ
ค่ะ ได้เลย
นอกจากกระป๋องเบียร์ใช้อย่างอื่นได้ไหม น่าจะหนานะ
โอ้ยวิ่งติ้วเลย
เบียร์น่าจะบางกว่า
มันบางแล้วเหนียวมันไม่หนา
นิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ได้ไหม
<laughs> ลุ้น ลุ้น ลุ้นบอกให้ไปอีกนิดนึง ให้ไปอีกนิดนึงแน่อันนี้ถือว่าโอเค
ลืมทุกแก้วเลย เกือบถึงเกือบถึง
อันนี้สวยงาม
อ่ะมันก็มีความสุขกับการทำนะทีเนี้ย ได้ลุ้นไง
ลุ้นของตัวเองทุกแก้วเลย คือถ้าถ้าอย่างตัวตัวเครื่องรุ่นเก่าอะค่ะ แบบ มันจะยากมากเวลาแบบลูกค้ามาต้องให้สังเกตฟองสังเกตน้ำแต่บางคนไม่ไม่มีเกจวัดแล้วก็มันมีปัญหาเรื่องนี้
อ๋อมันไม่มีเกนี่บอก อ๋อ
ไอ้ไฟกระชากบ่อยด้วย พอเปลี่ยนตัวนี้มาคือแบบ
พี่
คือคุยคุยกับช่างว่าขอที่แบบ
พี่ ช่างช่าง
ให้คนทำง่ายขึ้นอย่างเงี้ย
ช่าง ขอหลอดหน่อยน้ำแข็งหลอด
ใช้กูทีแรกก็จบเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เรายังไม่กล้าใช้เจ้าของร้านใช่ไหม <laughs> เราก็เลยต้องเป็นทอดๆไปก่อน
ยกไปคอด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพวกพี่เนี่ย
ออกไปแล้วเหรอ
เออกูมองมันมันทำมันยกถุง
<laughs>
ไอ้กินไม่หมดเลยนะ คนตีจริงๆลืมเรียกมันให้เอาเสื้อไปให้คุณเจ๊มันด้วย
โกโก้แก้วหนึ่ง
โกโก้แก้วหนึ่งนะคะจ้าสักครู่ค่ะ มามันก็ทำให้รสชาติมันไม่เข้มข้น เท่ากัน เมื่อกี้พี่มองอยู่ว่าทำไมสีมันอ่อนจัง
อืม
อ่า เพราะปกติสีมันจะเข้มกว่านั้น แต่ไม่ได้สังเกตตอนที่ที่เราชง โอเค แค่นั้นพอ